สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับมาตามสัญญามาตามคำเรียกร้องนะครับผมสอนดีดพิณลายเกริ่นนะครับเกริ่นเปิดผ้ากั้งหรือเกริ่นเปิดผ้าม่านกั้งนะครับซึ่งเป็นลายเกริ่นที่เรียกว่าอมตะนิรันดร์กาลนะครับเล่นกับเข้ากับทุกลายพิณนะครับผมจะเป็นในทาง A minor ทางลำเพลินนะครับผม วันนี้ตั้งสายในคีย์ A minor นะครับมีลามีนะครับมี ลามี สำหรับลายนี้นะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด บรรทัดนะครับสิบเอ็ด บรรทัดนะครับผมตั้งสาย A minor นะครับกามีสอบถามกันมานะครับว่าอาจารย์คือบ่ค่อยสอนนะครับช่วงหลังๆอ่านบ่แม่นยังนะครับเพราะว่านึงนะครับบ่ค่อยมีเวลานะครับมัวเฮ็ดพิณอยู่นะครับก็เลยบ่ค่อยได้สอนนะครับผมแต่ว่าถ้าอยากให้มีคลิปสอนแบบนี้เรื่อยๆดูๆนะครับบ่บ่ยากครับบ่ยากเลยนะครับบ่ยากบ่ยากมันเฮ็ดจังไดวะดีครับคำว่าบ่ยากในที่นี้ก็คือแค่กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่นั้นแหละครับผมหรือว่าติดตามทั้งคลิปเดียวทั้ง Facebook ก็ได้นะครับชื่อ Facebook ก็เหมือนกันกับชื่อช่องเนี่ยครับning singi รีวิวบรรเลงหรือถ้าท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์มีประโยชน์นะครับอยากสนับสนุนช่องก็ได้นะครับผมก็คือกด ปุ่ม Super Thanks นะครับ Super Thanks นะครับเริ่มจากสี่สิบบาทมั้งครับสี่สิบบาทไปจนถึงพุ่นละ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ร้อยพันนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับผมหรือว่าให้ก็ได้นะครับผมก็เป็นกำลังใจกันนะครับผมเอาวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นให้ฟังเลยนะครับไม่เสียเวลานะครับสิบเอ็ดบรรทัดเกริ่นเปิดผ้ากั้งนะครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังช้าๆนะครับพร้อมโน้ตนะครับผมแบบหนึ่งครับอ่ะเริ่มครับ ลาลามีมีลาซอนซอนมีลาโดเลลาโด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 ลา มีเลโดเลลาโด ลาซอนมีลามีลามีซอนเลโดนลาซอนโดลาซอนมีลามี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 ซอน เล โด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 ลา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  ซอนมีลาซอนโดเลมีซอนลาซอนโดเลมี ลามีซอนซอนลาลาเลโดนลาโดเลซอน ซอนมีลาซอนโดเลมีซอนลาซอนโดเลมี ซอนลาซอนเลมี ลาดนดนดนโด เลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลามีลามีซอนเลซอนลาเลโดเลโดลาเลโดเลโดลาซอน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  ลา โอเคเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับจับให้เบิ่งกันจ๊ะๆนะครับผมตัดภาพครับผม โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับพิมพ์ด้านหลังนะครับเป็นของลูกค้าฝากไว้นะครับก็มีของ ครูโจนะครับมาติกาแล้วก็ของพี่ตรีนะครับผมอยู่เดนมาร์กนะครับตัวสุดท้าย ส่งทางสองสายนะครับเป็นของผมเองนะครับผมฝากไว้นะครับเดือนมีนาเอ้ยเดือนเมษาคุณนะครับเพิ่นสิมาเอาครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ บรรทัดที่หนึ่งลายเกริ่นเปิดผ้ากั้งครับผม เริ่มครับ ลาลามีมีลาซอนซอนมีลา แค่นี้ครับผมอีกรอบครับ ลาลามีมีลาซอนซอนมีลา โอเคมาดูโน้ตนะครับลาตัวแรกนะครับก็คือสายหนึ่งช่องที่สี่ตรงนี้นะครับลานะครับผมตัวถัดไปก็คือมีนะครับเป็นสายเปล่าสายหนึ่งไม่ต้องกดนะครับผมทีนี้ดูในวงเล็บนะครับจะมีซอนลาแล้วมีดีดขั้วแบบนี้นะครับซอนลาก็คือดีดซอนแล้วตบลาแบบนี้นะครับดีดครั้งเดียวนะครับลานะครับผมซอนลาก็คือลาดีดซอนตบลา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 นะครับผม ซอน ซอนก็คือทีนี้ในวงเล็บนะครับซอนมีนะครับซอนมีก็คือซอน ซอนมีซอนมีนะครับผมซอนมี อ่ะเอาใหม่ทั้งหมดนะครับ ลาลามีมีลา ซอน ซอนมีลา อ่ะอีกรอบครับผม ลาลามีมีลา ซอน ซอนมีลา เอาไหมครับ ลาลามีมีลาซอน ซอนมีลา ก็คือถ้าผู้ใดแบบเมืองโน้นเราว่าเข้าใจเฮ็ดยากนะครับผมฟังเสียงหรือเมืองมือผมได้เลยนะครับดูมือหรือว่าฟังเสียงเลยนะครับผมสมัยโบราณเพิ่นก็บ่ได้บอกโน้ตกันแบบนี้นะครับผมท่านอาจารย์ท่านไหนที่เพิ่นเก่งๆเพิ่นกะ เมืองมือฟังเสียงประมาณนั้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมเริ่มครับ ลาลามีมีลาซอน ซอนมีลา อีกรอบครับลาลามีมีลาซอนซอนมีลา โอเคต่อไปบรรทัดที่สองนะครับเริ่มครับ โดเรลาโด โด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  ลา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  อีกรอบครับ โดเรลาโด โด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  ลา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  อ่ะโน้ตนะครับโดตัวแรกนะครับผมมีจุดข้างบนก็คือเสียงสูงนะครับสายหนึ่งช่องที่หกตรงนี้นะครับโด ถัดไปเลมีจุดข้างบนเสียงสูงเหมือนกันนะครับผมแต่ยังไม่ใช่สูงสุดนะครับสูงสุดที่มาพี่นะครับผมอ้าวโดตัวแรกสายหนึ่งช่องที่หกส่วนเลมีจุดข้างบนสายหนึ่งช่องที่เจ็ดนะครับถัดไปนะครับผม ถัดไปอีกก็คือลาเหมือนเดิมครับสายหนึ่งช่องที่สี่ ทีนี้ในวงเล็บลาโดนะครับดีดควบนะครับก็คือดีดครั้งเดียวนะครับดีดเที่ยเดียวนะครับผมออกทั้งทั้งสองตัวโน้ตเลยนะครับก็คือดีดลาแล้วตบมาโดแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับโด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 นะครับผมลาโดลาโดลาโดนะครับดีดลาตบโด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  ลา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  อ่ะเอาใหม่ทั้งหมดนะครับ โดเลลาโด โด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 ลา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 ดีดลงนะครับลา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 นะครับผมเอาใหม่ครับ โดเลลาโด โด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  ลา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  ซึ่งพวกนี้นะครับผมจะจะไม่บังคับว่าต้องกี่ครั้งนะครับผมคือเอาตามสมควรนะครับเอาตามพิณตามแค้นนะครับตามจังหวะนะครับผมเอาใหม่ครับโดเลลาโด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 ลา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  โอเคต่อไปบรรทัดที่สามครับผมเริ่มครับ เล่นให้ฟังก่อนครับ โน้ตครับ มีเลโดเลลาโด ลาซอนมีลามีลามีซอนเลโดน เอาทีนี้มาดูโน้ตนะครับผมมีตัวแรกนะครับมีจุดข้างบนก็คือเรานับมาเลยนะครับโดเรมีนะครับมีก็คือสายหนึ่งช่องที่แปดตรงนี้ครับ ถัดไป เลเหมือนเดิมครับเลมีจุดข้างบนก็คือสายหนึ่งช่องที่เจ็ด แล้วก็โดสายหนึ่งช่องที่หก ทีนี้ในวงเล็บนะครับลาเล ลาเลก็คือดีดลาตบเลนะครับจะใช้นิ้วนางก็ได้หรือนิ้วก้อยก็ได้นะครับเลนะครับผมเลออกเสียงเป็นเลเลเลนะครับผมเอาใหม่นะครับมีเลโดเลลาโด ลาซอนมี อีกรอบครับมีเลโดเลลาโด ลาซอนมี ถัดไปครับลามีลามีซอนเลโด เอามาดูวรรคหลังนะครับผมลามีลามีก็คือดีดลาแล้วปล่อยนะครับผมลามี เขี่ยขึ้นนะครับเกาะเกี้ยวขึ้นนะครับผมลามีลามีซอนเล โดน เอาใหม่นะครับลามีดีดลานะครับผมแล้วปล่อยนะครับลามี ลามีซอนเล โดน ก็คือโดลานะครับดีดโดแล้วปล่อยนะครับผมโดน โดนนะครับโดลานะครับลาไม่ต้องดีดนะครับดีดโดแล้วปล่อยนั่นแหละครับวนนับลาก็ได้ครับก็คือเป็นเป็นเสียงลาอยู่แล้วนะครับโดนโดนนะครับผมเอาใหม่นะครับบรรทัดที่สามครับ มีเลโดเลลาโด ลาซอนมี ลามี ลามีซอนเลโดน โอเคต่อไปบรรทัดที่สี่ครับผมเริ่มครับ ลาซอนโด ลาซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมี อ่ะโน้ตนะครับผมลาตัวแรกเหมือนเดิมครับสายหนึ่งช่องที่สี่ตรงนี้ครับ ลาเพิ่มมาคือซอนนะครับสายหนึ่งช่องที่สามตรงนี้ครับลาซอนโด ลาซอนมี ที่นี่จะยากตรงนี้นะครับผมเป็นการดีดทั้งตบทั้งดีดนะครับผมก็คือสังเกตนะครับลากับซอนนะครับผมจะมีลูกศรชี้ลงนะครับเป็นเหมือนตัว วี นะครับในที่นี้ก็คือใช้ตบนะครับไม่ต้องดีดส่วนมีนี่คือใช้ดีดลงนะครับผมเอาใหม่นะครับ ลาซอนโด ลาซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมี ถ้าเร็วๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับผมถ้าช้าๆแบบนี้นะครับผม ลาซอนโด ลาซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมี อ่ะลองเร็วๆครับแบบนี้นะครับผม ลาซอนโดลาซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมีลามีซอนมี ลากับซอนตบครับมีใช้ดีดลงนะครับผมโอเคต่อไปบรรทัดที่ห้าครับผม ลามีซอนเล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 โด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 ลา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  อีกรอบครับ ลามีซอนเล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 โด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 ลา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  เหมือนเดิมนะครับลามีก็คือดีดลาแล้วปล่อยนะครับผมลามีนะครับผมลามี ซอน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 ดีดลงทั้งหมดนะครับเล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 โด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 ลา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  โอเค ต่อไปนะครับผม บรรทัดที่หกครับเริ่มครับ ซอนมีลาซอนโดเรมีซอนลาซอนโดเรมี อีกรอบครับ ซอนมีลาซอนโดเรมีซอนลาซอนโดเรมี อ่ะโน้ตนะครับซ่อนก็เหมือนเดิมนะครับดีดซ่อนแล้วปล่อยนะครับผมซ่อนนะครับผมซ่อนนะครับ ซอนและปล่อยเป็นเสียงมีนะครับซ่อนดูมือขวานะครับดีดครั้งเดียวนะครับซอนมีลา ซอนโด เลมีซอนลาซอนโดเลมี อีกรอบครับ ซอนมีลาซอนโดเลมีซอนลาซอนโดเลมี อีกรอบครับ ซอนมีลาซอนโดเลมีซอนลาซอนโดเลมี อีกรอบครับ โน้ตครับซอนมีลาซอนโดเลมีซอนลาซอนโดเลมี โอเคต่อไปบรรทัดที่เจ็ดครับผม ลามีซอนซอนลาลาเลโดนลาโดเลซอน อีกรอบครับ ลามีซอนซอนลาลาเลโดนลาโดเลซอน อ่ะมาดูโน้ตกันครับเหมือนเดิมนะครับลามีซอนก็ชุดเดิมนะครับผม ลามีซอนนะครับผมซอนลาเพิ่มเข้ามานะครับผมเพิ่มเข้ามาก็คือลามีจุดข้างล่างซึ่งก็เป็นเสียงต่ำนะครับเป็นสายสองสายเปล่านะครับผม เอาใหม่นะครับ ลามีซอนซอนลาลาเลดน ถัดไปนะครับลาเลดนนะครับผม อาโน้ตตัวแรกนะครับลานี่สายเปล่านะครับผมแล้วก็โดเลนะครับก็คือดีดควบเลนะครับผมเล ถัดไป โดลานะครับ มีเครื่องหมายควบนะครับก็คือดนเหมือนเดิมนะครับผมเอาใหม่นะครับวรรคแรกนะครับ ลามีซอนซอนลาลาเลดน อีกรอบครับ ลามีซอนซอนลาลาเลดน โอเค วรรคสุดท้ายครับลาเลซอน เอาใหม่ครับลาโดเลซอน ก็คือลาดีโดตบเลเล ดีดมีตบซอนซอนนะครับผมในวงเล็บมีซอนนะครับในวงเล็บมีซอนสุดท้ายเลยนะครับก็คือดีดมีแล้วตบซอนมันก็จะเป็นซอน ซอนนะครับผมซอน อ่ะเอาใหม่ทั้งหมดช้าๆนะครับดูมืออย่างเดียวนะครับผม ลามีซอนซอนลาลาเลดน ลาโดเลซอน อีกรอบครับ ลามีซอนซอนลาลาเลดนลาโดเลซอน โอเคต่อไปบรรทัดที่แปดครับผมเริ่มครับบรรทัดที่แปดนะครับบ่ยากนะครับกลัวที่ว่าบ่ยากบางคนอาจจะว่ายากแต่ที่ผมว่าบ่ยากก็เพราะว่ามันคือกันกับบรรทัดที่หกครับผมเริ่มครับซอนมีลาซอนโดเรมีซอนลาซอนโดเรมี อีกรอบครับ ซอนมีลาซอนโดเรมีซอนลาซอนโดเรมี โอเคต่อไปบรรทัดที่เก้านะครับเริ่มครับ ซอนลาซอนเรมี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  ลาดนดนดนโด แค่นี้ครับบรรทัดที่เก้าครับอีกรอบครับผม ซอนลาซอนเรมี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 ลาดนดนดนโด อีกรอบครับเทคนิคเดิมนะครับเทคนิคเดิมไม่ไม่ได้บอกแล้วนะครับผมคือเก่านะครับไปฝึกนะครับ ในวงเล็บที่ดีดควบต่างๆนะครับผมเอาใหม่ครับ ซอนลาซอนก็คือมีซอน เลมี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 ดีดลงครับ ลาดนดนดนโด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  เอาใหม่ครับซอนลาซอนเลมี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  ลาดนดนดนโด อีกรอบก็ได้ครับผมซอนลาซอนเลมี ลาดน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 โด เลอ๋อแค่นั้นครับผมเอาใหม่ครับ ซอนลาซอนเลมี ลาดนดนดนโด โอเค ต่อไปบรรทัดที่สิบครับผมเริ่มครับ โน้ตครับ เลมีซอน ลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลามีลามีซอน โน้ตเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือเลเฉยๆนะครับเป็นสายสองนะครับช่องที่สี่ตรงนี้ครับเลเฉยๆเลซื่อๆนะครับผม เอาใหม่นะครับเลมีซอนปกติครับเลมีซอนทีนี้จะมายากตรงนี้นะครับลาซอนมีในวงเล็บนะครับมีเครื่องหมายดีดควบนะครับผมสามครั้งในที่นี้ก็คือดีดครั้งเดียวออกสามตัวโน้ตเลยนะครับจะยากนะครับสำหรับมือใหม่ก็จะเฮ็ดยากนะครับผมแบบนี้นะครับ ดีดลานอกนั้นไม่ต้องดีดนะครับผมจะเป็นการ สายมันจะเอ่อนิ้วมันจะเกี่ยวไปตอนเนื่องอีกนะครับ ลาซอนมีแบบนี้นะครับลาซอนมีลาซอนมี เกี่ยวออกนะครับผมลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมี ให้มีเสียงนะครับผมบางทีก็แล้วแต่พิณนั้นนะครับถ้าสายสูงมากก็เห็นยากนะครับสายสูงจากเฟสมานะครับแต่พิณผมมันมันเตี้ยนะครับผมหรือมือใหม่ยังทำไม่ได้ก็เอาเล่นให้มันได้ก่อนครับก็แค่ลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีแค่นี้นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับผมว่ามีผิดมีถูกนะครับขอให้อยู่ใน ทางทางโน้ตนะครับผม เอาเอาใหม่นะครับบรรทัดที่สิบครับเลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลามีลามีซอนแค่นี้ครับเอาใหม่ครับเลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีลาลาซอนมีลามีลามีซอนลามีก็เหมือนเดิมนะครับดีดลาแล้วปล่อยนะครับลามี ลาลามีลามีนะครับผมเอาใหม่ครับเลมีซอนลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลามีลามีซอนโอเคต่อไปสิบเอ็ดสุดท้ายแล้วครับผม เลซอนลาเลโดเลโดลาเลโดเลโดลาซอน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  ลา อ่ะเอาใหม่ครับสิบเอ็ดครับผม เลซอน ลาเลโดเลโดลาเลโดเลโดลาซอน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  ลา อ่ะทีนี้ เล่นในฟังทั้งเบิดดีกว่านะครับมันจะได้ตอนเนื่องนะครับบางทีเข้าถึงฟังบ่ออกนะครับผมเอาใหม่ครับเริ่มจากบรรทัดที่หนึ่งถึงสิบรวดเดียวนะครับผมถึงสิบเอ็ดนะครับเริ่มครับ ลาลามีมีลาซอนซอนมีลาโดเลลาโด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  ลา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  มีเลโดเลลาโด ลาซอนมีลามีลามีซอนเลโด ลาซอนโดลาซอนมีลามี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 ซอน เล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 โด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 ลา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  ซอนมีลาซอนโดเรมีซอนลาซอนโดเรมี ลามีซอนซอนลาลาเลโดนลาโดเลซอน ซอนมีลาซอนโดเรมีซอนลาซอนโดเรมี ซอนลาซอน เลมี ลาดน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  เลมีซอน ลาซอนมีลาซอนมีลาซอนมีลามีลามีซอนเลซอนลาเลโดเลโดลาเลโดเลโดลาซอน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  ลา โอเคตัดภาพก่อนครับผม โอเคก็จบไปนะครับผมจบไปเรียบร้อยนะครับสิบเอ็ดบรรทัดก็ไปฝึกกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจกับกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณครับ